วันนี้จะนำเสนอให้ท่านติดตามเพราะว่าวาระวันสองวันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีเคยมีกำหนดการนะครับเดี๋ยวประมาณสักวันที่ 15-16 เนี่ยหลังจากที่ท่านกลับจากภารกิจที่ต่างประเทศท่านนายกกะจะแถลงนโยบาย 6 เดือนนะผลงานในรอบ 6 เดือนที่ได้ทำกันมามีอะไรบ้างรัฐบาลนี้ต้องมีการแถลงให้ท่านได้ทราบเป็นระยะระยะแต่เผอิญว่าเกิดสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีที่ทางภาคเหนือนั่นก็คือเรื่องของไฟป่าแล้วก็เกิดผลกระทบกับแน่นอนครับ PM 2.5 สูงขึ้นติดอันดับโลกเลยนายกไม่นิ่งนอนใจครับขณะที่อยู่ต่างประเทศก็สั่งการให้แก้ไขปัญหานี้แล้วก็หลังจากกลับมาก็จะเดินทางไปที่เชียงใหม่ 16 มีนาคมนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของผลงาน 6 เดือนก็เลย ต้องมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางอื่นๆแทนรวมถึงในรายการของเราวันนี้ด้วยแทนที่จะเป็นท่านนายกแถลงนะฮะเพราะว่าท่านติดภารกิจสำคัญจริงๆแต่ก็สรุปมาให้นะครับในแต่ละหมวดหมู่เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ 6 เดือนมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับผลงานของรัฐบาลนายกเศรษฐา 6 เดือนครับเรื่องแรกสำคัญมากเรื่องของการกระตุ้นการใช้จ่ายรัฐบาลนี้มีการ ให้วีซ่าฟรีกับนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายชาตินะครับเริ่มต้นมาจาก จีนนะครับ อย่างจีนนี่ชัดเจนเลยนะฮะก่อนหน้านี้ นักท่องเที่ยวชาวจีนแน่นอนครับมีหลายปัจจัยทำให้เขาไม่ตัดสินใจมาเที่ยวประเทศไทยเหมือนแต่ก่อนนะเราก็ตกใจกันเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมอันดับหนึ่งนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มาเที่ยวไทยเนี่ยทำไมไม่ใช่จีน <laughs> เรานึกแปลกใจเหมือนกัน แล้วพอมีมาตรการต่างๆจากภาครัฐรัฐบาลจัดให้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของวีซ่าฟรีกับนักท่องเที่ยวคนจีนจีนมาเที่ยวไทยไทยจะไปจีนก็มีการไปดีลกับรัฐบาลของทางจีนด้วยไม่ต้องใช้วีซ่าทั้งสองประเทศไปมาหาสู่กันง่ายขึ้นนี่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนตอนนี้กลับมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศคือหลักล้านคนไปแล้วสำหรับไม่กี่เดือนที่ผ่านมาของปีนี้แล้วนอกจากจีนก็ยังมีคาซัคสถานครับอินเดียไต้หวันรัสเซียด้วยหลายปัจจัยบางประเทศมาเที่ยวไทยเยอะเพราะว่าบ้านเขาหนาวแล้วประเทศไทยเป็นประเทศเมืองร้อนที่หลายคนโดยเฉพาะทางฝั่งตะวันตกให้ความสนใจมาเที่ยวที่นี่นะครับบางประเทศก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักอาจจะจำนวนถ้าเป็นตัวบุคคลเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่ากับประเทศอื่นแต่ว่ามาครั้งหนึ่งมียอดการใช้จ่ายคือมาจับจ่ายใช้สอยมาจ่ายเงินในบ้านเราเนี่ยจำนวนเยอะก็เลยมีการให้วีซ่าฟรีกับเขาด้วยนอกจากนั้นครับเรื่องของการขึ้นเงินเดือนข้าราชการ ปริญญาตรีครับ 18,150 บาทนี่ก็จะมีการปรับขึ้นเรื่อยๆด้วยอัตรา10%เป็นระยะเวลา2ปีแล้วก็จะต้องมีการไปปรับนะเงินเดือนเริ่มต้นนะในการรับเข้ามาทำงานเป็นข้าราชการด้วย 18,150 บาท อีกหนึ่งเรื่องของการกระตุ้นการใช้จ่ายครับนี่สินค้าโอท็อปเรามีอยู่ทั่วครับ1ตำบลต้องมีอะไรสักอย่างละ OTOP OTOP เนี่ยยกระดับครับจากเดิมที่นั่งขายกันอยู่ที่ชุมชนที่หมู่บ้านลูกค้ามีบ้างไม่มีบ้าง เอามาขึ้นแพลตฟอร์มออนไลน์ จัดจำหน่ายได้ทั่วประเทศได้ทั่วโลกที่ไหนก็ได้ทุกคนเข้าถึงสร้างคุณค่าเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าโอท็อปของชาวบ้านทั่วประเทศไทยยังไม่หมดนะครับการกระตุ้นการใช้จ่ายยังมีในเรื่องของอัตราภาษีสรรพสามิต ลดครับลดก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างสเปะสปะ หลายอัตราทีนี้ Y อัตราเดียวกันหมดเลย 5% ส่วนสำหรับ นี่ สุราแช่พื้นเมืองนะต่างๆแต่ละภูมิภาคเนี่ยเขามีโดยเฉพาะหลักๆแน่นอนเราปลูกข้าวใช่ไหมข้าวมีทุกภูมิภาคแล้วก็มีการนำมาทำเป็นทำกระแช่ทำสาโทอะไรก็ตามแต่ที่มีแอลกอฮอล์ตามที่เขากำหนดนะคุณภาพตามที่ 0% ครับ อัตราภาษีสรรพสามิตสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับนี่เขาเรียกสุราพื้นบ้านจะเรียกอะไรก็ตามแต่เนี่ย 0% ครับอัตราภาษี เอาขยายเวลาปิดสถานบริการครับก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับนำร่องไปในพื้นที่ของ4จังหวัดและผลตอบรับดีทุกที่คือกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่และชลบุรีอีกหนึ่งการขยายครับสนามบินเชียงใหม่ก่อนหน้านี้ถ้าใครไปใช้บริการเนี่ยเขาเปิด 6 โมงเช้าเที่ยงคืนปิดแล้วครับ18 ชั่วโมง แล้วรัฐบาลนี้ก็มองเห็นถึงศักยภาพในการรองรับผู้โดยสารครับขยายเวลาครับ เป็น 24 ชั่วโมงเลยเปิดทั้งวันทั้งคืนไม่มีปิดครับท่าอากาศยานเชียงใหม่ แล้วก็มีเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองมองว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเมืองหลักอย่างเดียวรายได้ไม่กระจายไปสู่จังหวัดข้างเคียงมากเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นกระจายออกไปบ้างส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองให้มากขึ้นในรัฐบาลยุคนี้นะครับนี่คือเรื่องของการกระตุ้นค่าใช้จ่ายส่วนนี้ครับ ลดหนี้เกษตรกรคนไทยจำนวนมากนะครับมีอาชีพเป็นเกษตรกร ไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคไหนหรือว่าปลูกอะไรก็ตามแต่นะครับรัฐบาลมีการจ่ายเงินช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทมีชาวบ้านพี่น้องเกษตรกร 4,600,000 กว่าบ้านได้ประโยชน์จากค่าเก็บเกี่ยวตรงนี้นี่ อ้อยครับ ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของ PM 2.5 รัฐบาลพยายามอย่างยิ่งครับที่จะชักจูงใจท่านให้ตัดอ้อยสดลดการเผาอย่าตัดแบบเผาใครก็ตามแต่มาช่วยรัฐบาลตัดอ้อยสดรัฐบาลช่วยคุณครับ120 บาท ต่อตันให้เงินจูงใจทุกอย่างแล้วยังมีอีกหลายเรื่องด้วยที่สนับสนุนเรื่องนี้พักหนี้เกษตรกรครับนี่ก่อนหน้านี้แรกๆเลยอ่ะเป็นเรื่องแรกเลยในการประชุมครม.ครั้งแรกคือเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรที่มีหนี้ไม่เกิน 300,000 บาทที่ธกส.รับไปทำเพิ่มราคาสินค้าเกษตร อะไรก็ตามแต่ที่ก่อนหน้านี้เอาละลุ่มๆดอนๆเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงตามปัจจัยนอกประเทศมั่งปัจจัยในประเทศมั่งเดี๋ยวมี สินค้าเกษตรเถื่อนทะลักเข้ามามั่งราคาตกต่ำ รัฐบาลนี้จัดการทำทุกอย่างให้ราคาสินค้าเกษตรเพิ่มสูงขึ้น ชัดเจนวันนี้นะครับยางพาราเนี่ยฮะจากการบริหารจัดการของภาครัฐราคาสูงขึ้น 8-90 บาทแล้วนะครับนี่หมวดของการลดหนี้เกษตรกรถัดมาครับ เรื่องของการควบคุมสินค้าเถื่อนรัฐบาลนี้ปราบปรามลักลอบ การนำเข้ามาซึ่งเนื้อวัวเนื้อหมูเถื่อนประกาศสงครามกับสินค้าเกษตรผิดกฎหมายแล้วนี่ครับ ยางเถื่อนไปดูเลยสกัดตรงแนวชายแดนก่อนหน้านี้เนี่ย มันมาจากทาง ชายแดนเมียนมานั่นแหละ ตรงกาญจนบุรี คอยจะทะลักเข้ามาปีหนึ่งเป็นแสนแสนตันนั่นทำให้ราคายางพารานั้นตกต่ำเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งซึ่งสำคัญโดยนายกสั่งการไปที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้ใช้อำนาจของท่าน ในฐานะกระทรวงกลาโหมเนี่ยในเขตชายแดน ต้องไปสกัดกั้นอย่าให้ยางพาราเถื่อนเข้ามาในประเทศ เด็ดขาดเห็นไหมควบคุมสินค้าเถื่อนถัดมาครับเรื่องของการเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศรัฐบาลนี้พยายามฟื้นฟูระบบสร้างบรรยากาศให้นักลงทุนเขาเห็นว่าช่วงนี้เหมาะแก่การมาลงทุนในประเทศไม่เท่านั้นครับนายกไปที่ไหนก็ตามเชิญชวน ภาคธุรกิจ เอกชนหรือรัฐบาลเข้ามาลงทุนในประเทศของเรา FTA ครับ Free Trade Area ตอนนี้ประเทศไทย มีอยู่แล้วแต่ตั้งแต่รัฐบาลยุคที่แล้วจนถึงรัฐบาลนี้ 15 ฉบับ ประเทศไทยมีโรดแมปเราอยากจะมี FTA 26 ฉบับเพราะฉะนั้น 11 ฉบับ หลังจากนี้รัฐบาลนี้ก็จะต้องทำให้ครบถ้วนเนี่ยตามเป้าหมายที่มีการกำหนดเอาไว้เจรจาครับยกระดับหนังสือเดินทางไทยก่อนหน้านี้คนก็ มองกันแบบโอ้โหพาสปอร์ตเราเนี่ยไม่รู้จะทำไปทำไมมันเดินทางได้ไม่กี่ประเทศ พยายามที่จะทำให้พาสปอร์ตของไทยเนี่ยมีศักดิ์มีศรีมากขึ้นไปได้มากขึ้น สามารถผ่านเข้าประเทศต่างๆได้หรือ อีกหนึ่งวิธีการก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปคือเรื่องของวีซ่าฟรีนะคือไม่ต้องใช้พยายามไปเจรจาเช่นจีนตอนนี้ถ้าไปเนี่ยไม่ต้องใช้ วีซ่าแล้วนี่เป็นต้นนะครับวางเป้ายกระดับสนามบินสุวรรณภูมิให้ติดอันดับโลกให้ได้มีกรอบระยะเวลาอย่างชัดเจนภายในกี่ปีเราจะต้องติดอันดับเท่าไหร่ นี่ ยกระดับสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นสนามบินหลักสำคัญในปัจจุบันของ ประเทศไทย หัวข้อต่อมาครับก็คือเรื่องของการเพิ่มรายได้ตังในกระเป๋าเราเนี่ยหยิบขึ้นมามันต้องมีเพิ่มขึ้นโครงการสำคัญครับโคแสนล้านรัฐบาลสนับสนุนเงินกู้ยืมให้เกษตรกรไปเลี้ยงโค2ตัววัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งไปเลี้ยงกันเลยมีคนหลายครอบครัวได้ร่วมโครงการนี้แล้วก็เป็นโครงการที่จะช่วยให้มีรายได้จากการเลี้ยงวัวเมื่อระยะเวลาผ่านไปวัวมันมีแต่จะเพิ่มปริมาณขึ้นและ ขายเนี่ยคงไม่ใช่ตัวละ5 บาท 10 บาทมีราคาขายได้แน่นอนนี่โคแสนล้าน แล้วก็เรื่องของประมงพื้นบ้านครับมีการแก้ไขกฎหมายให้สอดรับกับวิถีชีวิตก่อนหน้านี้แน่นอนรัฐบาลที่แล้วก็พยายามทำให้ประมงพื้นบ้านเนี่ยมันเป็นไปตามหลัก IUU เราติดธงแดงเขาเพ่งเล็งเราสินค้าประมงเรามันขายไม่ได้รัฐบาลที่แล้วก็เลยพยายามที่จะออกกฎควบคุมแต่สิ่งหนึ่งมันก็เลยไปกระทบกับวิถีชีวิตของชาวประมงว่าตามตรงด่ากันขมเดือดร้อนเรือออกไปทำประมงไม่ได้โดยเฉพาะประมงพื้นบ้านแย่กันเหลือเกินหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลนี้ก็พยายามที่จะ balance ทำให้มันสมดุล IUU เราทิ้งไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง ทำตามหลักการเขาด้วยขณะเดียวกันก็จะปล่อยให้ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยตายไปต่อหน้าต่อตาก็ไม่ได้ต้องดูแลเขาทำให้เขากลับมาพอทำงานทำการได้บรรเทาความเดือดร้อน ลงไปบ้างหัวข้อถัดมาอีกครับ เพิ่มรายได้แล้วทีนี้ ลดรายจ่ายมีการลดค่าไฟ ค่าน้ำมันดีเซลเบนซินแก๊สโซฮอล์9195ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินแก้ปัญหาหนี้นอกระบบวาระแห่งชาติแล้วก็เรื่องของ30 บาทรักษาทุกที่บัตรประชาชนใบเดียวนำร่องไปแล้ว4จังหวัดวันนี้เพิ่มอีก8จังหวัด12จังหวัดแล้วก็จะขยายไปทั่วประเทศภายในปีนี้ปี67เห็นไหมฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องหัวข้อนี้สำคัญครับ สร้างคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นเรื่องของที่ดินทำกินเป็นเรื่องสำคัญรัฐบาลนี้มีนโยบายเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรเป็นครุฑเป็นโฉนดเป็นรูปครุฑเลย แต่เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรครุฑสีเขียวทำให้ชาวบ้านมีอาชีพมีรายได้มีความมั่นคงในชีวิต ศักดิ์ศรีต่างกันนะครับแหมบอกว่ามีที่สปก.กับมีโฉนดตาครุฑถึงจะเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรมีเงื่อนไขเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าความมั่นคงในชีวิตเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามีเพิ่มมากขึ้น ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกครับตั้งเป้านี่เป็นควิกวิน นโยบาย100 วันเร่งทำให้เสร็จ 1 ล้านโดส ทั่วประเทศนี่สร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นครับนี่สรุปมาบางส่วนเท่านั้นเชื่อเหลือเกินครับน่าเสียดายที่ท่านนายก ติดภารกิจจริงๆแถลงไม่ได้ก็เดี๋ยวรอ ไม่รู้ละอาจจะมีในรอบ 9 เดือนหรือ 10 เดือนหรือปีหนึ่งรัฐบาลนายกเศรษฐาติดตามกันนะครับเพื่อจะได้ทราบว่าท่านทำอะไรบ้างแล้วเราประชาชนได้รับประโยชน์จากนโยบายของภาครัฐในส่วนไหนอย่างไรบ้างจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ที่ควรจะได้รับนะครับเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับเข้ามาติดตามกันต่อกับคนคุยข่าวครับ